มาพี่น้อง ดูควันยังไง ดูแบบไหนนะที่ลอตโต้ดูนะ ดูควันปิดเตานะ ว่าประมาณไหนเราถึงจะปิดเตาได้ ไม่รู้ว่ากล้องมันชัดหรือเปล่านะพี่น้อง ควันที่เราเห็นนี่คือควันฟ้าแล้ว คือสุดสุดแล้ว คือมันจะปิดได้แล้วนะ แต่มันจะมีวิธีดูอีกแบบหนึ่งก็คือดูที่ท่อควันออกของเตานะ ตัวนี้มันจะแน่นอนที่สุด ไอ้เรื่องควันเนี่ยเผื่อบางทีไม้มันมีความชื้นเยอะๆนะ หรือไม้บางประเภทเหมือนสะเดาเนี่ยมันถึงมันจะไม่หมดมันก็ยังมีควันอยู่ด้วย ควันที่เปลือกมันนะ ว่าสะเดาเปลือกมันเยอะ ลอตโต้ก็จะดูตรงนี้เป็นหลักนะ อันนี้คือจุดไว้ตอนเย็นนะจนเย็นจุด5 โมง 5 โมงไฟติดเพื่อก็มาหลีไว้สำหรับไม้แห้งนะ ไม้เท่าแขนเท่าขา เท่าขาโต้ยเราเนี่ยแหละใหญ่อยู่ ก็จะอยู่ประมาณถ้าหลีแล้วถ้าเราหลีไว้มันก็จะข้ามคืนจนถึง ไม่ตี 4ก็6 โมงเช้า อันนั้นคือหลีเด้แต่ถ้าเราเปิดเต็มๆปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ10 ชั่วโมง จุด6 โมงก็ปิด4 โมงเย็น หรือมากกว่านั้น แต่นี้เราโตจุด5 โมงมันก็จะกว่ามันก็6 โมงละ10 กว่า คือเราหลีไว้นะ มาดูตรงนี้ เผื่อใครแบบใหม่ๆนะ ไม่รู้ดิลอตโต้ก็ไม่รู้ดิ ต้องใช้ประสบการณ์นี่เราดูที่ขาวๆเนี่ย ถ้าใครอยากให้ใสปิ๊งก็เดี๋ยวถ่านมันจะหมดนะไอ้ถ่านในเตามันจะหมด แต่ถ้าเป็นไม้แห้งหมด เราต้องดูสภาพไม้ด้วยดิเสมอกัน แล้วก็แห้งสนิทเหมือนกันหมดอย่างเงี้ยแห้งมาแล้ว4 เดือน5 เดือนอย่างเงี้ยได้ ควันมันก็จะหมดพร้อมๆกัน ไม้ก็ประมาณเดียวกันเด้นี่ให้ดูขอบเตานี่นี่นะมันไหม้ให้ดูตรงนี้เป็นหลักก็ได้ ตรงนี้จะชัวร์กว่าไอ้ที่ถ้ามันตอนเผาใหม่มันจะเป็นน้ำมันเยิ้มๆเห็นไหมแต่ถ้าท่อขยาวๆมันก็จะเริ่มไหม้ขึ้นมาทีนี้หมายความว่าอุณหภูมิเตาในท่อนะไอ้ในเตานะอุณหภูมิในเตาเนี่ยมันร้อนแรงนะคือมันสลายยางไม้หมดแล้ว มันก็สลายเพิ่มก็ไล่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 จนความร้อนมันมาถึงปากปล่องตัวนี้แหละควันก็เริ่มจางเขาเรียกว่าควันฟ้านะถ้าเป็นไม้เปียกเยอะๆมันจะเป็นควันบุ๊บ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 เลยพี่น้อง มันจะไม่ปิ้วปิ้วปิ้วอย่างนี้เด้อันนี้ถ้าไม้แห้งนี่มันจะปิ้วมันยังพุ่งกระฉูดนะหมายความว่าถ่านในเตานั้นก็ร้อนไฟนี่ก็ยัง ยังเผาไหม้อยู่นะแต่ถ้าเป็นพวกไม้ชื้นเนี่ยมันจะวุบวับวุบวับเด้มันจะไม่ร้อนแรงเหมือนไม้เปียกไม้แห้งเด้ไม้แห้งมันจะร้อนแรง ยืนอยู่ใกล้ๆนี่ เอามือเข้าไปนี่ร้อนเลย ดูอย่างนี้ก็ได้ มันก็เริ่มสังเกตตรงนี้ก็ได้นะ สังเกตที่ขี้เถ้า ดินที่เราเอาถมจากฝามันจะไล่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  มาถึงตรงนี้ เราจะรู้เองแต่ชอบลอตโต้ชอบหลีนี่หลีอย่างนี้ไป ตอนเช้าค่อยมาดู ตัวนี้มัน ให้มันค่อยๆไหม้นะมันจะได้ ถ่านเยอะ แต่ถ้าใครเตาใหญ่ๆเยอะๆนี่ทำไม่ได้เด้ต้องปล่อยเต็มๆเด้ อันนี้นานๆไปมันก็ตันเด้เราต้องดูด้วย คือถ้าใครซื้อไอ้ท่อใยหินจากร้านวัสดุก่อสร้างมันก็ตัดครึ่ง ไม่ต้องทำเต็มท่อไม่ต้องยาวเหมือนในคลิปที่ลอตโต้ทำแรกๆนะเสียดาย ทำเอาแค่นี้พอ มันจะได้ดูง่ายนะ ประมาณไหน กี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงก็ต้องเผาสัก 3-4 เตา ถ้านานๆเราเผาทีนี่มันจะหลายชั่วโมงแต่ถ้าเราเผาต่อเนื่องนี่ 7-8 ชั่วโมงเอง สำหรับเตาใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าอยากให้รู้นี่ก็ต้องดูตรงรอยไหม้ ตรง ท่อควันออกนี่เป็นหลักนะครับ ลอตโต้ว่าง่ายสุดคือไม่ต้องอธิบายเรื่องเป็นชั่วโมงนะแต่ละไม้มันก็ จะยาก แต่ถ้ามาดูว่าท่อควันออกเนี่ยมันไหม้ ไหม้ขาวปุ๊บ แสดงว่า ยางไม้ในเตาเนี่ยหมด ไม้ก็เป็นถ่านแดงหมดแล้วในท่อ มันจะง่ายกว่านะถ้าเราไปเดาชั่วโมงนี่ยากเลย คือถ้าเราเผาไปเรื่อยๆก็ประสบการณ์นะเหมือนไม้อย่างนั้นนะ ถ้าไม้ใหญ่ประมาณนั้น เท่าเอวเราเนี่ย เราก็จะปล่อยให้มันไหม้นานขึ้น ไหม้จนควันใส จนไม้เนี่ยมันแตกออกจากกัน มันจะมีระยะเวลา ต่างกันดิ มันเรื่องถ่านมันอธิบายยากนะเพราะว่า ไม้มันไม่เท่ากัน ขนาดคนที่ทำกับลอตโต้นี่ก็ยังเดายากอยู่นะครับ ทำไมยังนุ่งนิ่ง มึงมาจะใส่นุ่งนิ่งมาให้กำลังใจกูอีกที ไป จะเล่าให้ฟังดูที่ท่อควันออกเป็นหลัก แล้วถ้าเป็นไม้ใหญ่แบบที่ชี้ให้ดูนี่ เราต้องปล่อยแบบนี้อีกประมาณเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงดิมันถึงจะแตกออกจากกัน แล้วพี่น้องก็ต้องใส่แบบไม้ใหญ่แบบนั้น ทั้งหมดเด้อย่าใส่เอาตัวนี้ไปผสมกับพวกไม้เล็กๆอย่างนี้เด้ พวกนี้ไหม้หนีหมดเด้ไอ้นี่ไม่ไหม้เด้ แล้วก็ขนาดไม้ที่ลงไปในเตานี่ต้องเสมอเสมอกันดีๆพี่น้อง อย่าให้ต่างกันมาก มันจะไม่ได้ไม้ มันจะไม่ได้ถ่านนะครับ อันนี้ก็ไม้ที่ลงเตานี่จะเป็นพวกนี้ ไม้สะเดาเนี่ยมันจะควันเยอะเด้อ จะต้องเข้าใจ ขนาดเราเอาไปหุงต้มมันก็ยังมีควันนิดๆเด้ ถ้าใครอยากไม่ให้มันมีควันเลย เราก็ต้องปล่อยให้มันใสเลย แบบนี้ แบบนี้ ถือว่ายางไม้นี่สลายเกือบจะหมดแล้วนะครับ ในเตาอุณหภูมิเตานี่ร้อน ร้อนสุดๆ สุดขีดมาแล้วแหละ ดูนะ ดูขนาดไม้ด้วย วัตถุดิบหลักๆก็คือไม้สะเดานะ ลอตโต้ก็เอามาทำงานด้านช่าง ด้านพลังงานกังหันลม ส่วนมากมันก็จะมีแต่ไม้สะเดานี่แหละมาเผาให้ดู หลักๆเลยแหละนะครับ ไม้ที่บ่อขยะก็ได้เลิกไปเอาแล้ว เพราะว่าไม่มีเวลา ก็เป็นไม้ที่ตัวเองซื้อมาซะส่วนมาก เอาแค่นี้นะครับ ดูที่ท่อควันออกเป็นหลัก ด้วยประสบการณ์ ถ้าใครเผาบ่อยมันจะใช้ชั่วโมงมันจะเร็วขึ้น แต่นานๆเผาทีมันก็จะนานขึ้น ยิ่งเป็นหน้าฝน ความชื้นไหลเข้าท่อนี่ โอ้ย ยิ่งแล้วใหญ่ จุดไฟแทบไม่ติดนะครับ นั่นแหละคือปัญหามันช่วงหน้าฝน แต่ถ้าใครเผาต่อเนื่องต่อเนื่อง เผาตลอด เผาอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่เป็นไร โอกาสที่น้ำจะซึมกลับคืนนี่ยาก ก็มาปีนี้ที่ได้ว่างเว้น ไม่ค่อยต่อเนื่องเหมือนช่วงที่เริ่มทำเกษตรแรกๆเนี่ย มันเผาต่อเนื่องเนาะ เลยจับข้อด้อยมันไม่ได้นะ เพราะว่าเราเผาอยู่ตลอด ทีนี้พอได้เผาบ้างหยุดบ้าง เผาบ้างหยุดบ้าง ก็เลยรู้ว่า เออ นานๆเรามาเผาทีนี้มันใช้ชั่วโมงเยอะ สำหรับเตาผีที่เอาฝาถัง 200 ลิตรมาเป็นฝาเนี่ย ลอตโต้ก็เลยรู้ว่ามันระยะเวลามันจะนานขึ้น สำหรับหน้าฝนหน้าแล้งไม่เป็นไรนะครับ ข้อมูลดีๆเผื่อมือใหม่ มือใหม่เนาะ จะได้รู้เลย รู้เลยจะได้ไม่เสียนะ ลอตโต้ก็มาบอกเป็นแนวทาง เผามาเราก็อยากได้เยอะๆเนาะ เป็นเงินเด้ 5 บาท 10 บาท 100 200 บาทก็เป็นเงินเด้ ข้ามเป็นชั่วโมงนี่หายไปเป็นถุงเด้นะ เงิน 100 มีค่าเด้อพี่น้อง สำหรับเกษตรกรเรา ทุกบาทมีค่าพี่น้อง ประหยัดเอานะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ